พ่อจ๋าไปกรุงเทพค่ะ
เมื่อคืนพี่มินน่ากลัวไหมลูก <laughs>
<laughs> ขอบคุณค่ะหลงรักนางนี่น้อยไม่ไหว
พี่มินเล่นสมบทบาทไปเมื่อคืน
พ่อจ๋ามาค่ะมาค่ะมาค่ะ
หนูก็เลยได้ร้องไห้จริงๆเลย หนูก็เลยได้ร้องไห้เลย
น้องอายจะย้ายมาเรียนที่อุดรไหมคะ
เมื่อคืน
ตอนนี้ยังค่ะ แล้วเพิ่นดีถือเพิ่นดีใจ เมื่อคืนร้องไห้ตามขอบคุณค่ะ
กูไม่ลูกใสว่ะ
มันต้องขายเป็น
รับเฟซยายด้วยเดี๋ยวบอกให้นะคะ น้องอายแสดงเก่งมากขอบคุณค่ะจึ๊บอ๋ออ๋อ
ไปกี่เนาะมันแตกเนาะขูดอันเด็กได้อันข้างในมันเลยที่เป็นอัน เป็นซีซี
วันนี้มันก็เลยพอแม่ง
เออ <laughs> อีหลีคุ้มยานได้กี่คุ้มแกได้กี่
กินข้าวกับสากอร่อยไหมคะ
จะยัดเข้าปาก
ไอ้ยัดเข้าปากอยู่เหรอ
ได้เลย
ได้กินจริงป่ะเมื่อคืน
ไม่ได้กินจริงค่ะ
ไม่ได้กินจริงไม่อ๋อไม่เป็น
ได้กินแค่ข้าว
อ๋อได้กินแค่ข้าว
ข้าวเค็มมาก
ข้าวเค็มมาก <laughs> เฮ็ดบาปลูกคนนั้นสูยัดใส่ปากลูกกูอีหลี
กิน
มีคนถามว่าพี่มินกับยายสาคนไหนน่ากลัวลูก
กินครับ
ไม่กล้าตอบ
เลือกไม่ได้
กิน กินเข้าไป
นั่น
เนี่ยก็กินนี่มิสากนี่กินเข้าไป
เออ เออ เออ
น้องก็เลยให้อีหลีเมื่อคืน
เออ
ทำไมหนู ถ้าเป็น
ไม่ค่ะเพราะว่าต้องเรียนนอกจากจะเรียนใกล้ๆนะคะแล้วก็เป็นวันหยุดค่ะพ่อจ๋าค่อยจะไปรับนะคะ
เป็นบอ ยูเลีย ยูเลียเอาสากข้างไม่จงหัวมา
ยูเลียเห็ดถึงใจหนู
อยู่เรียนให้ติดใจเออ
<laughs>
ทางอุดรฝนตกบ่จ้าตกเพิ่งหยุดค่ะ
มักแต่อันสินมันเฮียนี่ละ
ไม่ยูเลียออกไปช่วยทันบ่
ใช่ค่ะ
เมื่อคืนเสียน้ำตาไปเยอะเลย วันนี้ป้าออยจ๋าก็เลยพาไปปลอบใจด้วยแชร์เบอร์กินเยอะไหมลูก
มีแต่คนบอกว่า
เมื่อคืนหิวไง
บอก
หนูเจ้าน้ำตา
หนูเจ้าน้ำตาเอาก็นางเอกบทเจ้าบทบาทและเจ้าน้ำตา
เพชรชลาเพชรลาม
ไม่ใช่
โอเคพวกเราคน
สกุณา นางเอกสาวเจ้าน้ำตานี่ต่อไปหนูก็จะได้ฉายานี้ด้วยเออมันมีหลายฉายานะเพราะว่าหนูเก่งไงความสามารถเยอะ
สักกุณา เสียงวิหก
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวเขาเรียกอะไรนะเก็บเกี่ยวความรู้เนาะเออ
เก็บเกี่ยวประสบการณ์
ประสบการณ์
น้ำตาก่อนแล้วก็จะมาฮ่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 าแล้วก็เป็นตลกตลกแล้วก็เป็นบ้า
เหมือนมามีตู้
<laughs> มันต้องเล่นได้ทุกบทไงคะ มีแต่คนบอกว่าหนูเจ้าน้ำตาอุ้ยพี่ริอูนะ
FC เขาบอกว่าให้เล่นหนังตลกหน่อยอย่าพาให้ร้องไห้
เออได้เดี๋ยวไลฟ์นี่แหละพ่อจ๋าจะพาเล่น ไลฟ์ชาวนานี่แหละ บ่ไก่ค่ะ
ก็บ้านเขาเนาะแพ้แล้วถือ
ติดติด
แกโชว์จาก
บ้านเขาไม่รู้ว่าเขายังไงที่เราไปวันนี้
ได้ใจติดๆขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์อีหลาด้วยนะค
เปิดแอร์
ของ
ะ
ก็ไปเปิดแอร์นอนกันนะ
อืม
เจ๊อ้อย
อืม
เพื่อนคนนี้เอาไปเปิดแอร์นอนกันนะ
อืม
น้องสาวข่อยสิไปไหนเนี่ยมันคือสิไปไหนของ
อืม อืม
เขาหอยยิงได้แล้วแต่ว่าเขาหอยผมบ่ได้เฮ็ด
พี่จิวก็ลุ้นค่ะ พี่จิวก็ลุ้นเป็นมอไซค์กลับเหรอ
เอา
โอเค กลับกับพี่โอเหรอ หรือกลับกับป้าออย เอาขับมอไซค์ขับดีๆนะ เออ เดี๋ยวส่งร้านก่อน ส่งร้านก่อน พี่โอขับดีๆนะลูก
ครับ
ครับ
บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบายก่อนค่ะ
พี่น้องเบื้องหน้ามันน่าบ่หลาน หลานหักหลานแพง
<laughs> เออ บาย ส่งร้านแล้ว
กับเข้ามา
น้องตู่อยากให้มาอะไรน้องอายทักมาที่แชทได้เลยนะคะ ทักมาที่แชทตู่ได้เลยนะคะ ขอบคุณแทนหลานนะคะ เอาน้องเรียนที่นี่ ยังทำเรื่องย้ายไม่ได้นะคะเดี๋ยวค่อยๆค่อยเป็นค่อยไป
พาหลานสิ่งเด้อ แก้วมาก่อนไหมป้าเปิดรถให้
เออเออ ลูกแก้ว เออ ให้ป้าออยเก็บ
อยู่น้ำกัน
อยู่น้ำกันหมดแล้ว
โอเค
โอ้อยู่น้ำกันหมด
จับดีๆโทรศัพท์มา กลัวตกมากเลยตอนนี้
ย่างเขามาอีกก็ได้เด้อย่างเขามาอีก
เออเดี๋ยวให้ป้าออยเอาไปคืน เอาไปให้
ย่างเขามาอีก
โอเค ป้าจะตามไปตรงนี้แหละ
ไป
เดินไม่ไปเลยอ่ะ
ให้แว้นมอไซค์กับพี่โอ
กอดเอว
อย่าพาหลานยกล้อเด้อ
กอดเอวพี่
จับดีๆเด้อ
กลับบ้านค่ะกลับ
กอดเอวพี่โอ
อายบ๊ายบาย
บายบาย ขับรถดีๆนะจ๊ะ สาวๆหนุ่มๆ กอดเอวแน่ๆเลยลูก กอดเอวพี่โอเลยค่ะ
ไปละจ้าพี่น้อง
เฮ้ย
ไปแล้ว
ค่อยๆขับลูกค่อยๆขับ
มากับหลาน
มัมมี่ก็จะปั่นจักรยานขับ <laughs> กลับเลย <laughs> มัมมี่ก็จะปั่นจักรยานกลับแล้วส่งร้านแล้ว
ร้านหักร้านแพงเพิ่นจะมานั่งหมอลำ
เอาอะไรลูก ไข่เหรอ
มาซื้อไข่ไม่แตก
หนูจะกินข้าวอีกไหม หนูจะกินข้าวอีกไหม
อัน
ไม่กินโอเค
ป้าออยจะ
ถ้ากินมันไม่จะได้ทำเตรียมฮะ
ไปย่างกุ้ง
ย่างกุ้ง
ป้าออยซื้อกุ้งมาย่าง
อะไรนะ
เข้าไปก็อ้อยซื้อกุ้ง
ป้าออยซื้อกุ้งมาย่าง
เปิดไอซิกุ้งมา ให้มามี่มีสิทธิ์กินด้วยได้ไหม
ไปให้
ได้ค่ะ
ได้ไหมคะ ฮะ เดี๋ยวนะ ให้มามี่กินด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอกินกุ้งกับอีหลา เดี๋ยวมามี่จะตำน้ำจิ้มเอาเหมือนวันนั้นไหมคะ อร่อยไหมวันนั้น
อร่อยค่ะ
เดี๋ยวมามี่ตำน้ำจิ้มให้เลย